สวัสดีครับพี่น้อง เสาร์ของวันที่ห้าบ่สี่หรือที่ห้า <coughs> เมษา ก็สิมาแกงหน่อไม้ <coughs> โอ้ยคือเดียดดีแต่ว่า แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ แกงหน่อไม้แหนงหน่อไม้เด้ แกงแหนงหน่อไม้ อันนี้เขาก็สิใส่อัน ใส่ไอ้ปลาแดกเนาะพี่น้องเนาะใส่น้ำปลาแดกเนาะ คนซะก่อนให้มันผสมกันเพราะก็ต้มไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ทัพพีพี่น้องเพราะว่ามันทัพพีหน่อย แล้วก็ปิดฝา ข้อยสิแกงไว้แต่เช้าเลยเดี๋ยวสวยมากข้อยสิบ่ มีเวลาข้อยสิไปเฮ็ดสวนข้อย ฟิกสวนจ้ะเฮ็ดปลูกนั่นปลูกนี่อันนี้พริกข้อยปั่นไว้เรียบร้อย พริกข้อยปั่นไว้เรียบร้อยเข้าตู้เย็นไว้ จะง่ายใส่ช้อนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ พริกปั่นไว้ เรียบร้อยพี่น้อง ก็ปล่อยเพิ่นเดือดบัด พอเพิ่นเดือดแล้วก็สิใส่หน่อไม้ลงไป หน่อไม้ต้มไว้แต่เมื่อคืนแล้วพี่น้อง หน่อไม้ต้มไว้แต่เมื่อคืนแล้ว เนี่ย มันเดือดแล้วเขาก็สิเอาลงเลย เพราะว่าน้ำยะนางมันเดือดอยู่แล้วนะ ใส่ยะนางแค่ปรุงเครื่องซื่อๆหมูให้มาเมื่อวานพี่น้อง มันแหนงมันนะอันอัน นอนหน่อยๆยาวๆนะ ข่อยก็เสียดายมันเนาะ คือหน่อไม้ไล่บ้านเฮานี่พี่น้องโอ้ย มัน เป็นตาแสบคือหยังมาทุบทุบทุบ ทุบแล้วก็อันนั้น มันก็มาใส่เห็ดพี่น้อง เห็ดเฟียง โอ้ยมืดเนาะฟังนี่มืดเนาะพี่น้องบ่ มืดเอาเอาตั้งพี่เนาะ มันมืดมันมืด บ่ต้องเบิ่งข่อยดอกพี่น้องเบิ่งหม้อแกงเอาเนาะ เบิ่งหม้อแกงเอา นี่ เบิ่งหม้อแกงเอา นี่ เบิ่งหม้อแกงเอา แล้วก็ใส่เห็ดเฟียงลงไป <coughs> เห็ดเฟียงเนาะพี่น้อง เอาเห็ดเฟียงลงไป ปรุงแล้วได้เคียง หัวสิงไข่ข่อยก็ใส่เรียบร้อย หัวสิงไข่ ถ้าหากเอามาเป็นตอนมาใส่ก็ได้ เป็นตอน ใส่เราค่อยซับไว้ค่อยเขา ส่องฟิตไว้อยู่ อยู่แถวนี้ละโอ้ยมันจะหายากเลยพี่น้องเลย ของหลายแห่ง หายากอยู่ ของมันหลาย ของมันหลาย โอ้ตอนนี้ก็ปิดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งเอาเนาะ ของมันหลายปานใด อืมหลายโพดเนาะ อันนี้เขาบ่ใส่ดอกมัน หลายอย่างหลายแนวหลาย บัดนี้ก็ ผักกระแยงผัก ผักอีตูผักกระแยงผักขาพี่น้องสามอย่าง สามอย่าง ทีนี้ปล่อยเพิ่นเดือดซะก่อนเนาะ เดี๋ยวเพิ่นเดือดข่อยก็จังเสียนเดี๋ยวข่อยสิล้างผักก่อน แล้วเดี๋ยวมันเฮ็ดง่ายๆมันเฮ็ดบ่ยากเพราะว่าข่อย ปรุงเครื่องปรุงหยังไว้เรียบร้อยล่ะข่อยต้มไว้แต่เมื่อวานข่อยบ่ได้ยาก ผักกระแยงข่อยก็สิบ่ปาดข่อยสิเอาไว้รูดกินเอา รูดยำเอายาวๆข่อยสิบ่หั่น ถ้าหั่นแล้วมันก็บ่แซ่บ เขาเฮาเฮ็ดกินเฮาเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้ไปเฮ็ดขาย เฮ็ดกินเจ้าของ แบบว่าให้มันได้ใส่แห้งนำแน่นะ ใส่แห้งปั่น แห้งสีกผักสีกหยังไปสนะใส่พลัง ใส่กำลังแน่ว่าแม่นว่า ตักใส่ตักใส่มันนั่น ใส่กำลังนำ ใส่กำลังกำลังนำ เห็นบ่เห็นบ่ อันมันเอียงเอียงพี่น้อง อันมันเอียงโพดเนาะ ไก่อยู่บ่พี่น้องเพราะเพราะสิได้เห็นอยู่ นี่เนาะ โอเค ได้ละเบิ่งแต่หม้อแกงก็พอ ว่าเพิ่นสิได้ขนาดไหน โอ้ได้หม้อหนึ่งอยู่ตัวพี่น้อง ว่าสิใส่เห็ดหูหนูนำบ่ใส่มันหลายอย่าง มันใส่หลายอย่างก็เดี๋ยวก็สิมาใส่ผักอีกก็ สิบ่อันนั้น สิบ่แซ่บ ใส่หลายๆอย่างหลาย มันสิบ่แซ่บ ใส่รสดีไปนำเนาะพี่น้อง ว่า ใส่รสดีแกงแบบบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย แกงเปอะ บ่ได้ใส่อันนั้นเด้อข้อยบ่ใส่อัน ข้อยบ่ใส่อีหยังก็ล่ะ ข้าวคั่วไอ้ข้าวเบียร์พี่น้องข้อยบ่ใส่ข้าวเบื่อเด้อมื้อนี้ ข้อยสิให้มันเป็นน้ำอ่วงตวงแนวนี้ข้าวเบียร์ข้อยกินมาดูล่ะ ข้อยเลยสิบ่ใส่นะ สิใส่อันนี้ อืมแซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่พอดีรสชาติพอดีพอดีเลย ฟุฟะไปเลย กินกาแฟกันเด้อสัน ยามมื้อเช้ากะ กาแฟถ้วยหนึ่งพี่น้อง เนี่ยกาแฟถ้วยเดียว บ่ได้มีหยังหลาย อันนี้ก็สิพอเอาเข้าตู้กัน เข้าตู้เย็น บักพริกข่อยก็ปั่นถิ่มไว้พี่น้อง ปั่นถิ่มไว้มันจะง่ายเวลาเราสิใส่เราก็เอามาใส่เลยนะ เราบ่ได้ไปต้องไปยากว่า อู้ต้องใส่ บักพงบักพริก อีหยังสินะ แกงแบบบ้านเฮาแซ่บๆ เลย บ่ต้องไปใส่อิหยังมากใส่แค่นี้ล่ะ เครื่องปรุงมัน เว้ยพุ่น ข่อยทุบเมื่อวาน เปียสิแกะแล้วพี่น้องค่ำพอดีมืดพอดีหกโมงครึ่งเกือบทุ่มหนึ่งพอดีข่อยก็มาต้มเต็มไว้ต้มแล้วก็ เสอะน้ำมันออกรินน้ำมันถิ่มข่อยเข้าตู้เย็นยามมื้อเช้ามาข่อยก็เอายานางมา ต้มไปเลยผลน้ำยานางก็เขียวปื้อเลย เขียวปื้อเขียวปื้อเลย บ่ได้ยากเลย เดี๋ยวก็ว่าเขาสิใส่น้ำปลาแดกจังแน่ตั้งหน่อย ให้มันหนักนัวเนี่ยเดี๋ยวล้างทัพพีก่อน ซื้ออัน อันนั้นมา ใส่อีกจักทัพพีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ โอเค พี่ครึ่ง เปียเขาใส่ผักนั่นพอดีมันสิจืดนะพี่น้อง นี่นี่ละน้ำปลาแดกข่อย เฮ็ดถิ่มไว้กินเจ้าของ เวลาอยากตำมะฮุงตำหยังนะ บ่ อันนั้น ปลาแดกก็ทำเอง เฮ็ดเอง อันนี้เฮาก็สิหกโมงสามนาทีเองเด้จ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันเสาร์เนาะ อัน สวยมาจังน้อยข้อยก็ว่าข้อยอยากเฮ็ดเวียก นู่นนี่นั่นข้อยก็เลยเฮ็ดแต่เช้า ข้อยก็บ่อยาก กลับมาเฮ็ดอีกยามอยากเฮาก็ เอามาอุ่นกินเลยจังซี้นะพี่น้อง อุ่นกินเลย มันจังสิบ่ได้ บุญวาย ตอนนั้นตัว สิยากหยังเดือดละปุด ปุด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 ล่ะ เดี๋ยวจังน้อยก็สิได้เศร้าแล้วเด้นี่ ได้การได้การพอหน่อไม้มันสุกก็ได้หาต้มอันนั้นเพราะว่า พอดีพอดีพี่น้อง นัว นัวแซ่บพอดีเลยพุ่น ใส่เห็ดอัน เห็ดเฟียงพี่น้องเห็ดเฟียงกระป๋อง ใส่เห็ดเฟียงกระป๋องนะคะ เราไม่ได้ไปใส่เห็ดอย่างอื่นเลย นี่ ต้มละ เพิ่นได้ที่ละได้บัดนี้ ผัก ผักพี่น้องผักข่อยเห็นบ่ ผัก หลายอย่าง ผักขาได้น้อยเดียวนึง <laughs> ผักขาของเราก็เก็บ วางสองมือเนาะพี่น้อง ข่อยก็ได้ได้ซ้ำนี่ก็พอดีละหอมๆเนาะพี่น้องเนาะ หอมพอดีบ่เป็นหยัง หอมพอดี เบิ่งผักขะแยงข่อยพี่น้อง ผักขะแยงนะคะ ผักอีตูพี่น้องเอ้ยข่อยมากินผักพี่น้อง ผักอีตูใส่ไปเลยหลายๆไปเลย นี่ตัวข่อยแกงกินเองพี่น้องบ่ได้ไป อันนั้นกับคนอื่น บ่ได้ไปเฮ็ดขายเฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดแกงกินเจ้าของเองก็ ใส่ไปเลยมักอิหยังก็ใส่หลายๆนี่ ผักกะแยงข่อยบ่ปาดข่อยเอาไว้รูดกิน รูดกินนั่นสิแซ่บกว่าเลย เดี๋ยวก่อน เรียบร้อยเลยบัดนี้ คนเนาะพี่น้องเนาะ คนเลยบัด อุ้ย สะใจแท้ สะใจแท้ปะ มีแต่ผักอีตู นี่ล่ะมันจังแซ่บพี่น้อง ใส่อันนั้นหลายๆ บ่แม่นใส่สองสามหยอดก็บ่มักนะข่อยมักใส่หลายๆ ผักขาผักขาก็พอได้รูดอยู่ดอกจักสี่ห้าเส้น นี่ เรียบร้อยพี่น้องจ๋า เรียบร้อยแล้วก็คือแกงหน่อไม้ บ่ใส่ข้าวเบียร์เด้อค่ะเด้อสูตรนี้ไม่ใส่ข้าวเบือนะคะ เพราะว่ากินข้าวเบือมาเยอะแล้ว สูตรนี้ไม่ต้องไปใส่ข้าวบงข้าวเบือ ใส่แค่นี้ก็พอแล้วแซ่บแล้วลำแล้ว ผักลงไปก็มีน้อยเดียวพี่น้องบ่ได้หลายซ้ำผักก็ได้ คิดว่าเพิ่นสิหลายบ่แม่นเด้ ตักขึ้นมาอุ้ย อัวตัว พอละพี่น้องสูตรนี้พอแล้ว เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะ อันเนาะสงสัยเสียไว้ซ้ำนี่พี่น้องคลิปนี่ขอบคุณได้หลายเด้อค่ะเด้อขอบคุณนะหลายทำมากับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำน้ำเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอุบลอยู่ต่างแดนจ้ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย see you bye.